กับบัวเปล่าวะ ทดสอบ ที่ยึดโทรศัพท์ กลัวไม่ได้เรื่องว่ะ ใช้มือถือดีกว่ามั้ง ฮะ แม่งใช้ที่ยึดแล้วกูไม่เห็นมันจะ work เลยวะ ระยะมันไม่ได้อารมณ์อ่ะ ฮะ ไม่ได้เรื่องเลยวะ งงเลย อ่ะ ทดสอบ Jazz จี เค Auto ว่าพักปลาย AZC Header ยาว AZC ไม่มีตัวหลอกเซ็นเซอร์นะครับ ไม่หลอกเช็คโชว์นะจ๊ะ คันนี้ reflash มาแล้วนะครับ ไม่โอเคไม่ชอบ อยากลองใส่กล่องครับจัดไป ออคเทน แม็ก โฟร์ พัท ได้เรื่องไหมเนี่ย ฮะ มองไม่เห็นจอเลยบังหมดเลยวะ ฮะ อ่ะ ว่าไม่เอสจะวิ่งไว โอ้โหโชคอะไรของมึงวะเนี่ย โอ้โชคไม่โอเคเลยอะโชคอะไรวะ ไม่ชอบเลย feel นี้โยกโยกไงไม่รู้ อ่ะตอนกลางเดิมนะครับ เสียไปไงพอได้ไหม เอาใหม่ ไม่ใช่ว่ามันสั่นนะ เอามือถือนิ่งกว่าไหม ฮะ เอ้ยไม่ชอบ feel strut เลยอะ รถแม่งหนองแหน่งหนองแหน่งหนองแหน่งไงไม่รู้อะ work ไหมเนี่ยดีกว่าใช้มือถือไหม โช้คเหมือนซ้ายขวาไม่เท่ากันเลยอะ เซ็ตที่ไหนมาวะ น้องบีครับ อ่ะเราลองกันที่เรื่องกล่องก่อนแล้วกัน อ่ะ ออกเทนแม็กโฟพัท หม้อพักปลาย AZC จี บี เอส Monster โอเคนะ ตุบตับตุบตับเล็กน้อย แต่เสียงยังเน้นแน่นๆครับ ลองใหม่ลองใหม่ ขึ้นเนินหน่อยขึ้นเนินหน่อย โค้งด้วยเอียงหัวตามกันนะ โอ้โหรถบานเลย เยียบเลย ได้เรื่องไหมเนี่ย ไม่ได้ว่ะรถเพียบเลยว่ะ โอกาสจะไหลยาวนะ ไม่ได้ เต็ม อันนี้เราออกมานอกเมืองแล้วนะฮะ ก็ไม่นึกว่ารถจะเยอะอยู่ จริงๆเนี่ยจริงๆเกียร์ออโต้เนี่ยผมไม่ค่อยจะแนะนำให้ใส่ head ยาวเลยนะ นะครับ ผมแนะนำว่าจริงๆควรจะเป็น header เดิมแล้วก็ มามีมาทำกลางสูตรผมดีกว่ากลางเดิมแล้ว modify นิดหน่อยนะครับ แล้วคู่กับจับคู่กับพักปลายผมพอแล้วจริงๆนะถ้าออโต้เนี่ย ผมแนะนำจริงเลย head เดิมนะท่อนกลางเดิมแล้วโมนิดนึง แล้วก็พักปลายผมน่าจะโอเคกว่า นะลองดูที reflash มาครับ ลบทิ้ง ใส่กล่อง Octane Max โฟร์ Plus นะฮะ reflash ที่อื่นมาไม่ชอบ จับคู่กับพักปลาย AZC เร็วไหมผมว่าเร็วนะ คือกล่องที่ทำงานเป็น standalone นะครับ ความไวในการประมวลผลเราก็ต้องยอมรับว่า มันไวกว่า พวกที่ไป reflash เนาะ แป๊บเดียวสองร้อยละ โอ้ยเอ้ยยัดแม่ ครับ อันนี้มีเฮดยาวด้วยท่อนกลางเดิมนะครับออโต้ โอ้ยรถมาอีกแล้วนี่ครับ เฮียเอ้ยสัตว์ แม่มึงขับเฮียอะไรสองเลนวะ นี่ขนาดออกมานอกเมืองนะ เจออย่างนี้เข้าไปอีกเนี่ย พอดีอ่ะไม่ต้องจมไม้กันพอดี อยากลองดูฮะ เอาใหม่เอาใหม่ อยากรู้ว่า สูตรผมครับ กล่องใบท่อใบใส่เฮดนิดนึง กับ จี เค Auto จะไปได้แบบไหนโอ้ยขอแซงหน่อย โอ้ยขอนิดนึง วันนี้ เราสาหาถนนแบบแอบๆแล้วนะ อ่ะ ใหม่ครับต่อเนื่องครับ โอเคเนาะ ส่งงานกันไปครับ ออกเทนแม็กโฟพัท หม้อพักปลาย AZC จี เค Auto ล้างรีแฟตทิ้งใส่กล่อง นะครับอันนี้รีแฟตจากที่อื่นมาเนอะ เสียงโอเคเนาะ อ่ะต้นอีกทีก่อนส่งท้าย แต่จริงนะออโต้เนี่ยใจผมเป็นคนชอบเฮดเดิมมากกว่า แล้วมาโมกลางสูตรผมเนี่ยดีกว่า แต่เสียงมันได้ไงมันได้อารมณ์ของเสียงไง โล่งๆกันเลยวันนี้ ลมแรงเลยต้านลมมาเลยวันนี้ โอ้ยอ่านไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่ได้ใช้มือถืออ่ะมันเกาะแล้วมันมองไม่ค่อยเห็น ไหนพิมพ์อะไรกันมาบ้าง สุดติ่ง อ่าถ้าใส่ปลายผมอยู่นะครับแล้วก็มาตัดกลางออกนิดนึงนะครับไม่ต้องไปใส่กงใส่เกลียวอะไรนะ นะครับ ถ้าใส่ท่อผมอยู่ก็เก็บ สองพัน บาทครับผม นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้แหละ ออกแน่นจะไม่ออกแว้น จะไม่ออกแว้นจะไม่ออกแน่นนะครับ แต่เจ้าของรถนะกูไม่ชอบโช้คมึงเลยว่ะ งองแงงงองแงงไงไม่รู้ ลองเซตใหม่ดิ ใกล้ไปนะ ไฟเครื่องขึ้นครับ ถ้าคุณไม่อยากให้ไฟเครื่องเรื่องเรื่องเช็คโชว์เนี่ยผมพูดหลายรอบแล้วไปหาข้อมูลผมดูเอาแล้วกันครับ สำหรับเรื่องเช็คโชว์เรื่อง header ของแจ๊สตัวใหม่นะครับ ตอบซ้ำๆไม่ไหวเนาะ ศึกษาข้อมูลงานผมนิดนึงนะครับจะได้เข้าใจอะไรง่ายขึ้น นะครับ เพราะว่า เคยตอบไปหลายรอบแล้วนะจ๊ะ โอ้ยอ่านไม่เห็นเว้ย เอาตังค์มาบอกว่าเนี่ยกู ตอนนี้ header หมดเกลี้ยงนะครับมาหลังวันที่สิบสี่นะจ๊ะ ที่ถามมานะรอหน่อยนะครับ ใครจะเอาก็จองไว้เนอะ ไม่ไม่ไม่บุรุษไม่สนโลกอ่าเฉพาะรถพวกนี้ครับถ้าเป็นรถอื่นอย่าทำครับมันจะมีสูตรของแต่ละรถจะไม่เหมือนกันครับ ถามเป็นรุ่นๆไปครับผม อ้าวมีตังค์ด้วย ยืมก่อนนะ จ่าย ลองดูครับคือบางทีเนี่ย หลายๆคนที่ติดตามอยู่หรือว่า เวลาถามเพื่อนเฮ้ยเอารถไปทำโอ้เอทัสซีนเป็นยังไงอะไรเงี้ยบางคนเขาก็แบบ โม้หรือเปล่าแม่งขี้คุยอะไรเงี้ย กูให้ทำอย่างนี้แม่งก็ชอบไม่ทำให้อะไรเงี้ย กูจะเอาอย่างนั้นแม่งก็ไม่ทำให้ คือจริงๆผมเป็นคนที่ชอบ save เงินลูกค้านะ คุณกรณ์ก็แบบนี้แหละครับ Data Tech Standalone ก็อย่างนี้แหละ จ้า ครับผม ไม่ว่าจะเป็น จี อี City หรือ จี เค นะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ทั้งเส้นอยู่แล้วครับผมนะจ๊ะ เอานะลองดูลองดูสูตรผมบ้างนะครับ ลองดู ที่นี่ทำงานเป็นแบบนี้ครับ ไอการถ่ายคลิปส่งงานหรืออะไรเนี่ยนะครับ ผมก็ว่าผมน่าจะเป็นคนแรกๆนะ ที่ เป็นคนแรกๆที่แบบทำแบบเนี้ย น่าจะเป็นคนแรกอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จาก จากสิ่งที่คุณเห็นหรือว่าสิ่งที่เขาอะไรเนี่ย ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองดู หรือลองถามถามลูกค้าจริงๆของผมอะ ว่างานที่นี่เป็นแบบไหนนะครับ ตีลังกาดูกันหน่อยนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เลี้ยวไปเลี้ยวมานะจ๊ะ ที่ถามมาผมจะเห็นเป็นบางคนเนาะ มันมองตัวหนังสือมันเล็กมองไม่ค่อยทัน แอดทราดใส่ก็ดีขึ้นครับผมนะครับ ใส่ได้ แอดทราดใส่ได้เลยครับกล่องตัวนี้ โอ้ยเวียนหัว เวียนหัวแทนคนดู <laughs> สี่สิบ อืม สิบ ห้าสิบห้า นี่จ้ะ หัวหมุนนี่ครับ <laughs> ผมยังหมุนเลยครับ กวางแคนดี้ ขอบคุณครับ อ่ะ ยิง ไม่สัมผัสด้วยตัวเองแต่ชอบฟังนะ โดนคนนั้นคนนู้นยุไป เข้ามาเลยครับ เข้ามาได้เลย ใครอยากทำอะไรเข้ามา สัมผัสตัวงานแล้วคุณจะเข้าใจฮะ ได้ เฮ้ย แต่ก็โอเคนะ กล่องแดงใส่ เอฟ โฟร์ กับ จี เค เนี่ย เพราะว่ากล่องเดิมมันฉลาดครับ ถ้าเราได้ท่อที่มันดีๆนะ มันประมวลผลนะ มัน มันสั่งงานเลย คุณบอลครับ เครื่องเดิมเกียร์ออโต้จะใส่แคมมาอีกแล้ว เรื่องแคม เอาง่ายๆ ผมเคยพูดไปหลายทีแล้ว ถ้าดีผมขาย อ่ะ อย่าถามต่อ ถ้าอะไรมันคุ้มค่าเงินเนี่ย ผมขาย โอ้นี่มันหมอกหรือเปล่าเนี่ย หมอกจางๆแล้วควันวะเนี่ย หมอกเยอะจริง อากาศชื้นครับ เด้งเหลือเกิน รีแฟลชที่อื่นมานะครับไม่ happy จับใส่กล่องครับ ออกเทน